เดี๋ยววันนี้เราจะขับไปเชียงใหม่กันนะฮะสงสัยอยู่นะรถที่มีฮีตเตอร์ในเมืองไทยมีไว้ทำอะไร
เป็นแอร์ร้อนได้
ไปให้สุดแล้วหยุดที่ FordLBM
ครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 10 speed รุ่นนี้นะครับก็เป็น e-shifter นะครับ
ครับ
พี่โตลองสังเกตดูนะครับว่าเวลาที่รถยนต์คันนี้เปลี่ยนเกียร์เนี่ยเราแทบไม่รู้เรื่องเลยครับพี่โตเพราะมันเหมือนกับ
อ๋อไม่มีความรู้สึกว่ามัน
ใช
change
่
มัน
มันเปลี่ยนเกียร์
ใช่ครับ
smooth มากค่ะพี่มัน smooth มาก
รอยต่อของเกียร์นี่คือแบบว่าเนียนมาก
แทบไม่รู้สึก
ชอบกระปุกเกียร์ในการดีไซน์
<laughs>
เรียกโบราณแบบกระปุกเกียร์
กำลังจะแซวอยู่
หัวเกียร์
กระปุกเกียร์เอาหัวเกียร์ก็ได้ครับพี่โต
เลยว่า กำลังจะแซวอยู่เลยกำลังจะแซวแล้วจะถาม Product Specialist เลยว่าเขาควรเรียกว่ากระปุกเกียร์ไหมคะ
หัวเกียร์ก็ได้ครับหัวเกียร์ก็ได้ยังมีโหมด
หัวเกียร์
manual ให้เราใช้งานได้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้
ครับ มาดูความเร็วครับพี่โด่งว่าไงความเร็วตอนนี้
ก็อยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็เล็ง
130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะไม่ใช่ที่หน้าปัดตรงด้านขวามือนะฮะตอนนี้
ใช่ ใช่ ตัวนี้เลยนะครับก็บอกความเร็วที่มันชัดเจนก็10
จะสังเกตว่าตัวเลข
speed เรียกง่ายว่าก็มี10เกียร์ให้เราเลือกใช้งานนะครับเกียร์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้เลย
ครับ หน้าจอ 12 นิ้วระบบแอร์เป็นแยกซ้ายขวาเป็นแบบออโต้พร้อมสับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มีฮีเตอร์ให้เวลาใครที่แบบชอบขึ้นดอยหรือไป
อ๋อ
เพชรบูรณ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็
หนาว
เพิ่มแอร์ได้มันหนาวๆเนาะแล้วก็เพิ่มเป็นแอร์ร้อนได้
ผมสงสัยอยู่นะรถที่มีฮีตเตอร์ในเมืองไทยมีไว้ทำอะไรอ๋ออย่างเงี้ยนะ
เอาไว้ไปเที่ยวเลยครับพี่ตัวเพราะว่า
เพิ่งรู้เนี่ย สงสัยตลอดชีวิต
ฟอร์ดเราก็เป็นแบบรถแนวครอบครัวเนาะนะครับก็สามารถปรับอุณหภูมิได้สูงสุดที่32องศา
ครับ
เรียกง่ายว่าให้ความสะดวกสบายนะครับรุ่นนี้เลย
มี charger ด้วย
ใช่ครับก็เป็นตัว wireless charge ให้ครับมันก็ยังชาร์จให้อยู่มี
ชาร์จ Type C USB-A ครับ
USB ที่เป็น Type A แล้วก็ Type C ให้
ครบครันนะตามสูตรฉบับของรถรุ่นใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปให้สุดแล้วหยุดที่ FordLBM